สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Vision ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า อีกเพียงไม่กี่วันเราก็จะก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก กันแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่หนักหน่วงสำหรับหลายธุรกิจ แต่ก็เป็นปีที่ก้าวกระโดดสำหรับอีกหลายคนเช่นกัน วันนี้ผมจึงอยากชวนทุกคนมา wrap up ภาพรวมของปี สองพันยี่สิบห้า และมองข้ามช็อตไปยังเทรนด์ใหญ่ที่จะกำหนดชะตาธุรกิจในปี สองพันยี่สิบหก กันครับ ย้อนกลับไปเมื่อต้นปีที่แล้ว เราพูดถึงเรื่อง Agentic A I หรือ เอ ไอ ที่สามารถตัดสินใจและลงมือทำแทนเราได้ ตอนนั้นหลายคนยังมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่ดูตอนนี้สิครับ ในไตรมาส สี่ ของปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำในไทยแทบทุกแห่ง เริ่มมีการใช้ เอ ไอ Agent ในการจัดการระบบหลังบ้านเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว สิ่งที่หายไปไม่ใช่ตำแหน่งงานครับ แต่เป็นรูปแบบการทำงานเดิมต่างหาก แล้วปี สองพันยี่สิบหก ล่ะ อะไรกำลังจะมา ผมขอฟันธงตรงนี้เลยครับ ว่าปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีแห่ง Embodied A I หรือ เอ ไอ ที่มีร่างกายครับ เราเห็นข่าวการเริ่ม Mass Production ของหุ่นยนต์ Humanoid จากทั้งฝั่งสหรัฐและจีนที่ราคาเริ่มจับต้องได้แล้วใช่ไหมครับ ในปีหน้าเราจะเริ่มเห็นหุ่นยนต์เหล่านี้เข้ามาเดินในโรงงานและโกดังสินค้าในไทยอย่างชัดเจนขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวโชว์ แต่เป็นแรงงานจริงครับ แต่เหรียญมีสองด้านเสมอครับ การเติบโตของ เอ ไอ และหุ่นยนต์นำมาซึ่งวิกฤตพลังงานหรือ Energy Crisis รูปแบบใหม่ Data Center ที่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดในบ้านเราเพื่อรองรับ เอ ไอ Region Hub นั้น หิวกระหายไฟฟ้าอย่างมหาศาลครับ นี่คือโอกาสการลงทุนครับ ปี สองพันยี่สิบหก หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้า โดยเฉพาะพลังงานสะอาดและเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงาน จะไม่ใช่แค่หุ้นปันผลน่าเบื่ออีกต่อไป แต่มันคือ Infrastructure แห่งอนาคตที่ขาดไม่ได้ ใครที่ถือครองแหล่งพลังงาน คือผู้ถือครองอำนาจใหม่ครับสำหรับ เอส เอ็ม อี ไทย ผมอยากฝากไว้ครับ ปีหน้าการแข่งขันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครใช้ เอ ไอ เป็น เพราะนั่นคือพื้นฐานไปแล้วครับ แต่อยู่ที่ว่าใครสามารถบริหารจัดการต้นทุนพลังงาน และ automate กระบวนการทางกายภาพได้ดีกว่ากัน สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปฉลองปีใหม่ ผมอยากให้ทุกคนลองสำรวจพอร์ตการลงทุนและทักษะของตัวเองดูครับ ว่าเราพร้อมสำหรับโลกที่สมองเป็นดิจิทัล แต่ร่างกายเป็นจักรกลแล้วหรือยัง ขอให้ปี สองพันยี่สิบหก เป็นปีที่ยอดเยี่ยมของนักสู้ธุรกิจทุกคนครับ แล้วพบกันใหม่ปีหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ